สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะเนาะแม่หมู กสิมา คำนวณ เลขอันนี้เป็นเลขสูตรของแม่หมูเองเลยเด้อค่ะคุณผู้ชม เลขสูตรโอ้ยผู้ใดเอามาไว้เอานี้เนี่ย สูตรของแม่หมูเองเลยเนาะค่ะ สูตรนี้แม่หมูก็ได้ลอง ก่อนสิเอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งแม่หมูก็ได้ลองเฮ็ดย้อนหลังไป5งวด5งวด4งวดหนึ่งเข้าเป๊ะเป๊ะเลยค่ะคุณผู้ชมแต่มันสิมีงวดหนึ่ง งวด ล่าสุด มันสิออกมาเป็นเลข5เลข50งวดล่าสุดว่าหามันสิออกมาเป็นเลข0แต่แม่หมูเข้าใจว่า0กับ1มันเป็นตัวเดียวกัน550มันก็ เท่ากับ51เนาะค่ะในสูตรของแม่หมูเดี๋ยวนี้สูตรของคุณผู้ชมท่านอื่นสิเข้าใจว่าจั่งใดอันนี้ก็แม่หมูก็บ่รู้เนาะในสูตรของแม่หมู51เท่ากับ50คือ1กับ0ตัวเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมบางท่านบอกแม่หมูว่า3กับ8มันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะมาเข้าเรื่องเข้าราวมาเบิ่งสูตรของแม่หมูเนาะค่ะเนาะ สูตรของแม่หมู อันนี้อาทิตย์1จันทร์2อังคาร3พุธ4พฤหัส5ศุกร์6เสาร์7อันนี้ศุกร์เสาร์ มาเบิ่งเลขตัวมันออก5 1 0อันนี้เนาะเลขท้ายตัวเลขตัวมันออก3ตัวบนเนาะ แม่หมูก็สิเอามาคำนวณ สูตรคำนวณของแม่หมูง่ายๆบ่มีอีหยังหลายค่ะ ง่ายง่ายเป็น เดี๋ยวเด้อ อันนี้5ข้างบนนี่5บวก1เท่ากับ6 6บนงวดนี้สิมา6ข้างล่างลบ1 5ลบ1เท่ากับ4เลขล่างมี4 4ค่ะคุณผู้ชม ข้างๆเนาะ2บวก2เท่ากับ1นะคะ1บวก2บ่แม่น5เด้อค่ะคุณผู้ชม ฟังทางนี้เป็น1 5บ่เกี่ยว บวก2บวก1เท่ากับ3อันนี้คือกันค่ะบวก2ฟังทางนี้บวก2เนาะ เท่ากับ 2 0 บวก 2 เท่ากับ 2 นะคะ จับมาทางนี้ บัดเฮาสิมาบัก มันสิได้มาออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ได้ 2 ได้ 6 ได้ 3 ได้ 4 งวดนี้ 5 5ยังอยู่คือเก่าค่ะคุณผู้ชม 5ยังอยู่ มา บาดเฮาสิมาใส่ทางนี้เป็น 53 42 52 64 64 เลขค่อนข้างสิมายากค่ะ 64 แต่ก็เป็นมีความเป็นไปได้ 35 งวดนี้เปอร์เซ็นต์มาสูง 42 52 เปอร์เซ็นต์สูง เปอร์เซ็นต์สูง สรุปแล้ว สูตรคำนวณแม่หมู หนักๆก็คือ จับคู่ให้กลับหน้ากลับหลังเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม แม่หมูก็สิบ่บอกว่าสิเป็นบน หรือสิเป็นล่าง หรือสิออกมาแบบใด แม่หมูบ่กล้าฟันธงค่ะ แม่หมูบ่แม่นเซียนเหน่งเนาะค่ะเนาะ ก็มาใหม่ หัดใหม่เนาะค่ะเนาะ หัดคำนวณใหม่ ก็เอาเป็นว่าเอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ถามว่าเป็นหยังคือเอามาให้คุณผู้ชมเบิ่ง แม่หมูลองคำนวณเบิ่งแล้วค่ะคุณผู้ชม มันเข้า บ่ได้คำนวณหลายค่ะ คำนวณห้าเทื่อ ห้างวด ห้างวดที่แม่หมูลองคำนวณเบิ่ง เข้าจังๆ เต็มๆ โป๊ะเชะเป๊ะปังวังเวอร์ คือสี่งวด สี่งวดที่มันเข้า แต่ว่างวดล่าสุดก็คือจั่งแม่หมูบอกนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชม ก็คือมันได้มา 50 50 หาร 50 ก็ 0 เท่ากับ 1 ก็เท่ากับ 50 เท่ากับ 51 ค่ะคุณผู้ชม อันนี้แค่งวดเดียว งวดนี้เฮามาลองเบิ่งค่ะคุณผู้ชม มาลองเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มักบ่มักกะบ่ว่ากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม แม่หมูถามว่าแม่หมูมักบ่ มันถามว่าแม่หมูก็มัก มักเนาะค่ะคุณผู้ชม มักอยู่เด้ค่ะ บ่แม่นบ่มัก ซื้อค่ะ ซื้อ ซื้อ มาค่ะ มาลองเบิ่งกันว่าสูตรคำนวณของแม่หมูกับพ่อหมู เอาจั่งซี้ งัดข้อกับพ่อหมูนี่ล่ะ บ่กล้าไปงัดข้อกับผู้อื่นดอกค่ะ สู้กับไทเฮือนเจ้าของนี่ล่ะ มาเบิ่งกัน แม่หมูก็ว่าแม่หมู พ่อหมูก็ว่าพ่อหมู เหนือพ่อหมูก็ยังมีแม่หมูค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็มีแนวมาฝากมาต้อนคุณผู้ชมส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้คุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อหมูกับแม่หมูตกครก ขอให้อยู่ดีมีแฮง คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง นอนหลับขอให้จับเงินล้าน นอนตื่นขอให้จับเงินร้อยล้านเด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ